มาท่านผู้ชมเรามาตามล่าไอ้หลายตัวนี้กันต่อหลังจากที่ว่ามันกินเบ็ดเล็กผมขาดกระจุยกระจายไปเลยวันนี้ช่างไปได้ของดีมาท่านผู้ชมนี่ฮะ <laughs> มันคือปลาตองนะครับผมหรือปลาฉลาดนะผมแต่ว่าวันนี้มันไม่ฉลาดซะแล้ว <laughs> เรียบร้อยมาเสร็จช่างผมอ่ะนี่เลยช่างกำลังลงแล้วแต่งให้อย่างดีกันเลยว่าวันนี้มันจะต้องเป็นเหยื่อล่อไอ้ลายนะครับผมไปดูกันเลยท่านผู้ชมเลยฮะไอ้ไหนวะ <laughs> ไอ้หลานเจ้าข้ามน่านน้ำนายข้ามากันอย่างเงี้ยเหรอนาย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 ไอ้หลานมาแล้ว <laughs> ไหน ไหน ไอ้หลานอยู่ไหน อ้าวเจ้าข้ามน่านน้ำข้าเจ้าไม่กลัวหรือยังไง <laughs> เฮ้ยข้าไม่ได้ตั้งใจเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไปก่อนไปก่อน <laughs> โดนอย่างนี้มีโดนท่านผู้ชมเนี่ยวันนี้คลิปจะยาวกันสักหน่อยนะผมเนี่ยแต่ผมบอกเลยมันกัดกันกระจุยกระจายเลยท่านผู้ชมอ้าวดูเลยท่านผู้ชม อยู่ไหนอยู่ไหนมันมาใต้มันมาใต้ท่านผู้ชมเนี่ยไปไงไปไงไปไงกัดไหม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 กัดไปไงกัดไหมกัดไหมตูมเข้าไปรอบแรกว้าวครับผมนี่ครับ <laughs> กัดว่าวไปแล้วท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหพลาดเรดาร์ผิดพลาดผมเนี่ยหลานบอกเฮ้ยชิบหายชิบหายแล้วเฮ้ยเบรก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 โอ้โหไอ้ลายไอ้ลายโอ้โหไอ้ลายมันจะเล่นข้างหลังอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมเนี่ยเอาอย่างนี้มันโดนเบ็ดข้างหลังแล้วมันรู้เรื่องท่านผู้ชมเอามาแล้วมาแล้วมันไล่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 ไปมันอยู่ไหนอยู่ไหนมันไอ้ลายมันค่อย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 แอบท่านผู้ชมเนี่ย มันมาใต้มาใต้มาใต้มาคู่ว่าเข้าไปโอ้โหไม่โดนท่านผู้ชมเลยครับโอ้โหเอาเบ็ดหลุดอีกท่านผู้ชมพลาดแล้วทีนี้เบ็ดตัวท้ายหลุดนี่โอ้โหตัวสำคัญเลยนะครับผมนี่ครับหลุดไปได้ยังไงท่านผู้ชมโอ้โหเอาเบ็ดตัวท้ายหลุดหลุดก็หลุดยังมีอยู่ยังมีอยู่ท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ยเป็นไงเป็นไงอยู่ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหนอยู่ไหน ไอ้ลายก็วิ่งเรียกแขกซะด้วยท่านผู้ชมเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหนมันมาใต้ท้องอีกแล้วท่านผู้ชมเป็นไงเป็นไงมันบอกไอ้ลาเจ้าโดนแน่ <laughs> เป็นไงเป็นไงวิ่งไล่วิ่งไล่กันแล้วไล่แล้วไล่แล้วท่านผู้ชมไล่ไหมไล่ไหมไล่ไล่ไล่ตามไล่มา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 อยู่ไหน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  มันมาหลังมาหลังท่านผู้ชมเนี่ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงมันบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้โดนโดนโดนเจ้าโดนโดนเริ่มไล่กันแล้วท่านผู้ชมเอาไอ้ลายกันหนีท่านผู้ชมเนี่ยเอาเบรกเอียกเอาละท่านผู้ชมระยะนี้บอกกัดตูมเป็นไงกัดก็ไม่ตูมก็ไม่โลเบ็ดก็ไม่เต็ม <laughs> บัฟฟาโลแดก เอาบอกเฮ้ยถุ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 ยไม่ออกท่านผู้ชม โอ้โห ไอ้ลาดวางยาท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหบอกโอ้โหงานเข้างานเข้า โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันบอกเฮ้ยโอ้โหกัดพลาดลองเบ็ดเข้าไปเต็มเลยผู้ชม ไอ้ลูกน้องอยู่ไหนวะ ลูกน้องบอกเฮ้ยลูกน้องช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยนายล่อเบ็ดก็ไปแล้วนาย โอ้โหบอกเฮ้ยชิบหายท่านผู้ชมแต่ว่ามันกินอย่างเงี้ยท่านผู้ชมแล้วมันติดหมิ่นท่านผู้ชมเนี่ยมันติดนิดเดียวท่านผู้ชมเอาดูมันเสร็จไหมท่านผู้ชมเนี่ยติดหมิ่นอย่างงี้นะครับผมเนี่ย ไงมันบอกเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วติดเอาจริงเฮ้ยไอ้หลานโอ้โหไอ้หลานพี่สงหลายแรงจริงๆเลยโอ้โหท่านผู้ชมดูมัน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 เอาอย่างนี้เสร็จตัวนี้ประมาณโลฝาท่านผู้ชมเนี่ยเอาไปไงไปไงดึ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 งเอาไปไงไปไงเออไปไงแล้วหลุดเฉยเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห ถ้าลองมันกัดตรงหางนี่ถ้าเบ็ดอยู่ตรงหางนี่ผมบอกเลยเข้าลึกแล้วครับผมอ้าวดูมันไอ้หลานเรียกแขกอีกแล้วบอกว่าเฮ้ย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 ไอ้ลายมาดิมาดิเจ้ากล้าหรือเปล่าเจ้าล่อเบ็ดไปแล้วทีนึง <laughs> มันดิ้นเรียกแขกครับผู้ชมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่องผู้ชม ไงไอ้ลายมาไอ้ลายมาไอ้ลายมันไม่เข็ดผมบอกแล้วมันเข็ดที่ไหนท่านผู้ชมเนี่ยมันเข็ดที่ไหน <laughs> เอาวิ่งวนบอกเฮ้ยเดี๋ยวเช็คเบ็ดก็ดีแถวนี้มีเบ็ดอีกไหมเนี่ย <laughs> มันว่ายวนมันว่ายวนมันบอกว่าโดนแน่โดนแน่หลานโดนแน่เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ <laughs> เอามาไหนมาไหนวนแหมว่างั้นเจ็บปากครับผมเนี่ยแต่มันไม่เข็ดนะครับผมเนี่ยฮะอย่างนี้เขาเรียกไม่เข็ดแน่นอนครับเออเป็นไงเป็นไงแกทำฉันเจ็บเหรอโดนไปไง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 โดนไหมโดนไหมเออมันไล่แล้วผู้ชมเนี่ยมันโมโหดูแล้วปากฉีกเลยท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> เอาบอกเฮ้ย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 อย่างนี้แกต้องโดนแกต้องโดนอย่างนี้แกต้องโดนสั่งสอนนี่เออมันเริ่มไล่กันแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยเอาไล่ไล่ไปไงไปไงไปไงกัดไปไงกัดโอ้มาไปไม่โดนอีกท่านผู้ชมโอ้โหมันไล่บอกโอ้โหนี่เรดาร์เป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยพลาดหลายทีแล้วเนี่ย ฟังฟังผู้ชมฟังเสียง โอ้โหท่านผู้ชมกัดอย่างแรงนะครับผมเนี่ยเสียงสนั่นเลยท่านผู้ชมกัดไม่โดนกัดว่าวท่านผู้ชม <laughs> เอาไงไงระยะนี้ระยะนี้แกโดนแกโดนแกโดนอย่างนี้แกโดนโอ้ยไม่โดนอีกท่านผู้ชมกัดพลาดอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> เอาไปไงไงไงไล่ไล่ไล่เหรอไล่ไล่ไล่ไปแกโดนแกโดนแกโดนไม่โดนอีกท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห กัดพลาดเลย โอ้โหกัดไม่โดนอีกโอ้โหพลาดหลายรอบแล้วเนี่ยเฮ้ยไอ้หลานบอกโอ้โหมันกัดชิบหายเลยท่านผู้ชมเอากัดมากัดมาเฮ้ยไล่มาไล่มาเดี๋ยวขอพักเหนื่อยแป๊บขอพักเหนื่อยแป๊บ <laughs> มามันเริ่มมากันเดี๋ยวท่านผู้ชมนะเอาไม่ไงกัดเลยระยะนี้ระยะนี้ไม่เหลือนี่นะโอ้โหไปท่านผู้ชมเอาแล้วโดนโดนเอาแต่มันไม่โดนเบ็ดโดนแต่หางท่านผู้ชมเลยครับโอ้ยเอาโอ้โหไอ้หลานบอกโอ้โหโดนเข้าไปแล้วแต่หางยังเหนียวหางยังเหนียวหางยังอยู่ <laughs> มามันบอกเฮ้ยมาเฮ้ยหางเหนียวอยู่ว่าเฮ้ยหลานนี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหนียวใช่ไหมเหนียวใช่ไหมเฮ้ยเป็นไงระยะนี้ระยะนี้เป็นไงโอ้โหมันสู้ไอ้ลายเนี่ยมันเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วไอ้ลายโมโหนี่อย่างงี้เอาดูมาดูมาสู้ยิงมาเนี่ยมันสู้นะผู้ชมดูมาดูมามันสู้อีกไหมสู้อีกโอ้โหไอ้ลายหนีเลยผู้ชมเอาละไอ้ลายโมโหอย่างงี้เอาโดนโดนอย่างงี้แกสู้ข้าเลยแกสู้ข้าเลย เอา เดี๋ยวขอจังหวะดีๆขอจังหวะดีๆก่อนขอจังหวะดีๆขอจังหวะดีๆระยะตรงนี้ไม่กัดไม่กัดนี่นี่แหละนี่แหละระยะหางนี่แหละเดี๋ยวขอจังหวะดีๆก่อนดีๆก่อนดีๆนี่แหละระยะนี้เลยเอาเป็นไงเอานี่แหละเอาเรียบร้อยผมกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วเสร็จเสร็จอย่างนี้เสร็จ โดนแต่หางไม่โดนเบ็ดผมขาดครึ่งนะผู้ชมไปแล้วโอ้โห เอา มันเอาไปกินแล้วผู้ชมเฮ้ยมันจะมาอีกไหมท่านผู้ชมฮะเฮ้ยมาอีกไหมมันมาไหมเฮ้ยมันมามันโผล่ใต้ท้องเหมือนเดิมเลยนะผู้ชมเลย แต่เบ็ดอยู่คู่กันเลย <laughs> เดี๋ยวกัดดีๆนะด่าเบ็ดห้อยอยู่เนี่ยปอกวบ <laughs> ซัดเบ็ดเข้าไปอีกแล้ว <laughs> โอ้ยตัวนี้บัฟฟาโลแดกจริงๆโอ้ยบอกถุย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 ไม่ออกท่านผู้ชมเนี่ยโอ้ยเอาอีกแล้ว เสียมันโดนหมิ่นท่านผู้ชมเนี่ยมันมิบเอาท่านผู้ชมเนี่ยโอ้ย มันมิบเอาโยมเอาเดี๋ยวยังไงก็โดนสองรอบแล้ววันนี้เอาโยมรอบสองจะหลุดได้ไหมโยมเนี่ยโดนปลาหมิ่นท่านผู้ชมหลุดไม่ได้ท่านผู้ชม เซ็งเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้ถ้าเรามันกัดในเนื้อเนี่ยผมบอกเลยไม่เหลือไปชมเราไปดู ปลาฉลาดกันตอนเช้าผมเนี่ยเหลือครึ่งตัวแล้วเบ็ดไปยังไงผมไปฮะ
ดูกันหน่อยท่านผู้ชมเนี่ยทำไมมันถึงกัดไม่โดนท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมโอ้โห ดูมันท่านผู้ชมโอ้โห ซัดเข้าไป โอ้โหเต็มเต็มท่านผู้ชมเนี่ยแม่ดูท่านผู้ชม กินไปครึ่งหนึ่งเลยท่านผู้ชมนะตัวนี้เบ็ดตัวนี้น่าจะ 5O 5O มั้งท่านผู้ชมนะเป็นเบ็ดคู่นะครับผมนะ ช่างหาเบ็ดไม่ได้นะครับผมนะ ช่างจะอยากได้ใหญ่กว่านี้นะแต่ตัวนี้มันมีแค่ 5O นะร้านแถวบ้านนะครับผมนะเบ็ดคู่ผม เบ็ดคมนะฮะแต่มันกัดมันไม่โดนเบ็ดท่านผู้ชมเนี่ยช่างเกี่ยวตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมแม่อย่างนี้เราต้องตามกันต่อนะผมเนี่ยโอ้โหเซ็งเลย <laughs> ไม่เป็นไรท่านผู้ชมนะจัดไปผมดูนะ